สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Tid-Gunpla ครับ เดี๋ยวนี้เราจะมาเปิดกล่องประกอบรีวิวนะ ยังจะเป็นรายใหม่นะครับ จากในซีรีส์ของ SDW นะฮะ หรือว่า SD World Hero นะฮะ ตัวนี้จะเป็นโนบุนางะนะครับ กันดั้มอีเปียนนะครับ ซึ่งตัวกล่องนะครับจะใหญ่กว่าเพื่อนเลยนะฮะใน wave แรกนะครับของทั้ง สาม กล่องที่ออกมาล่าสุดนะครับ มาข้างกล่องนะครับ ก็จะเป็นตัวหุ่นเมื่อประกอบสำเร็จนะฮะ ก็อาวุธของโนบุนางะนะครับ ก็จะมี หนึ่ง ดาบนะครับ แล้วก็เป็น part effect ซึ่งจะเป็นท่าไม้ตายนะครับสำหรับ part อาวุธนะครับของตัวโนบุนางะนะครับ ก็จะมีชื่อเรียกว่าเฮชิคิรินะครับเฮเซเบะนะครับ และเป็นท่าไม้ตายนะครับ จะมีชื่อว่าเซตโตะนะครับฮิจาคิริวนะฮะเซนใช่ไหมฮิจาคูริวเซนเออถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับ <laughs> โดยลักษณะนะครับของตัวหุ่นนะฮะของตัวโนบุนางะนะฮะจะมีเป็นเหมือนแบบผ้าคลุมมาให้ด้วยนะครับ ก็ดูแล้วอาจจะไม่ยุ่งยากเท่าตัวของเอ่ออูคงนะครับ หรือว่าเฮ่งเจียหรือว่าหงอคงนะครับ หรือว่าวูคองนะอาจจะเรียกได้หลายเยอะเหลือเกิน ตัวนี้ก็คงจะไม่มีลูกเล่นที่มากขนาดนั้นนะก็คงจะเป็นเพียงตัวหุ่นบวก part อาวุธนะครับ แล้วก็ part effect เท่านี้ ตัวกล่องนะครับจะมีความหนานะฮะหนากว่าเขาเพื่อนเลย เปิดกล่องกันเลยดีกว่านะครับนี่ของนะครับก็จะเต็มเต็มกล่องนะฮะอย่างนี้เลย เปิดขึ้นมานะฮะถุงที่หนึ่งนะครับ ถุงที่สองถุงที่สามนะฮะถุงที่สี่ตามด้วยคู่มือ คู่มือนะครับก็จะเป็นแผ่นพับนะครับ เป็น artwork ของโนบุนางะนะฮะอ่าเป็นตัวลำดับที่สองนะฮะแล้วก็ในส่วนของ History นะฮะของตัวโนบุนางะเองพร้อมกับ artwork ที่เป็นรูปภาพการ์ตูนที่เป็น action เต็มตัวตามนี้นะฮะเมื่อเขาทำสีเสร็จแล้ว ซึ่งแน่นอนเออของที่ให้มามันสีไม่ครบขนาดนั้น ตัวแผงนะครับก็จะมีตามนี้นะครับ ถึงว่าดูน้อยนะแต่มีถึงสี่ถุง part ประกอบนะครับก็เหมือนกับทุกๆตัวนะฮะแยกเป็นทีละส่วนนะฮะหัวแขนขาลำตัวด้านหลังก็จะเป็นในส่วนของภาพการ์ตูนนะฮะแล้วก็โพสต์สรุปนะครับที่เป็นปกด้านหลังอีกทีหนึ่งโอ้สวยใช้ได้นะฮะภาพการ์ตูนโอเคมาดูแผงกันเลยดีกว่าครับ ในส่วนของแผง A นะครับก็เหมือนกับทุกๆตัวเลยนะฮะที่จะเป็นในส่วนของ เอส ดี Gundam นะครับตั้งแต่ Sun Goku Sokitsu Den แล้วนะครับ มาตัวนี้ SDW นะครับหรือ SD World Hero นะฮะก็เหมือนกันนะครับอันนี้แผง F นะครับจะเป็นในส่วนของ part ที่สีน้ำเงินเข้มนะฮะทั้งหมด ต่อมาอันนี้เป็นแผง B นะครับ part ชิ้นสีขาว ก็มีลวดลายมาให้นะฮะ แต่คงไม่ได้ทำอะไรกับเขานะครับ อันนี้เป็นแผง E นะครับ ออกเป็นสีแดงๆนะฮะ นี่ ลวดลายก็มีให้เยอะมากอยู่ อันนี้เป็น part effect นะครับ แผง H นี่ part effect สวยงาม อันนี้เป็นน่าจะเป็น part ปลอกดาบนะฮะ แผง G นะครับ อันนี้สุดท้ายแผง C นะครับ เป็น part ชิ้นสีทองนะ ทองตามสไตล์ SD ตุนๆ สติกเกอร์นะครับ อยู่ตรงนี้ สติกเกอร์กระดาษ โอเค นี่คือแผงทั้งหมดแล้ว เรามาเริ่มต่อกันเลยดีกว่าครับผม เอาละครับ ต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับโนบุนางะนะฮะกันดั้มอีเปียนนะฮะ ก็ part ชิ้นส่วนนะครับ ในส่วนของที่เป็น part effect นะที่เป็นตัวสีแดงเนี่ย ก็เอามาติดครบนะฮะ จะเห็นว่าสวยมากผมชอบตรงนี้มากเลยนะ ที่เป็นลักษณะเหมือนชิ้นเขาอย่างนี้นะฮะ เพราะว่าตัว part เนี่ยมันปิดไปถึงดวงตานะครับ ด้านในนะครับ เจ๋ง แล้วก็ตรงนี้เป็น part effect นะครับ ที่เอามาติดดาบได้นะครับ เล่นเป็นของท่าไม้ตายนะฮะ ลักษณะก็คล้ายๆเหมือนปากนะฮะ นี่ก็สามารถกางออกมาได้นะครับ มันจะเป็นฟันแบบนี้นี่ จะเป็นเหมือนตัวฟันนะฮะ ก็ถ้าไม่ได้ใช้งานก็พับเก็บไปก่อนนะครับ ซึ่งมันจะมีเดือยอยู่ที่ด้านข้างแขนนะครับ ในส่วนของตัวดาบเองนะครับตัวปลอกดาบนะครับ ก็ติดที่ข้างเอวได้นะครับ แล้วก็ถอดดาบเข้าออกได้ สติกเกอร์จัดว่าเป็นตัวหนึ่งที่สติกเกอร์เรียกว่าเยอะอยู่นะฮะ เกือบครอบคลุมทั้งตัวนะฮะ ก็จะเห็นว่าในส่วนของเกราะด้านนอกเนี่ย จะมีสติกเกอร์อยู่ตรงนี้ อันนี้ผมยังไม่ได้ติดนะฮะ ขาดไปหนึ่งจุดที่ผมไม่ได้ติดนะครับ แล้วก็ part ชิ้นไหล่เนี่ยเขาจะมีสติกเกอร์ที่เป็นทั้งสีทองนะครับ แล้วก็สีม่วงนะฮะที่อยู่ด้านในนะครับ อันนี้มีมาครบนะฮะ ทั้งด้านหน้าด้านหลังนะฮะ ไม่เหมือนของตัวอูคงนะฮะที่มาไม่ครบนะฮะ ตัวสติกเกอร์นะครับ ตัวแพ็คหลังนะครับ ก็จะมีเป็นชิ้นขาวนะครับ แล้วก็ชิ้นสีทองนะครับ ตรงนี้ด้วย ด้านหลังตรงนี้ด้วย ด้านหน้านี่ก็เป็นสติกเกอร์นะ ด้านในเป็นดวงตาเป็นสติกเกอร์อยู่แล้ว แล้วก็ตรงแก้มนะครับ ตรงนี้เป็นสติกเกอร์นะครับ ราวๆนี้อ้อมีตรงนี้ด้วย นี่ชิ้นตรงนี้เป็นสติกเกอร์สี่ชิ้นนะครับ โดยส่วนตัวนะครับ ตอนแรกอะเฉยๆกับตัวนี้อยู่นะฮะ แต่พอต่อเสร็จแล้วประทับใจอยู่นะ เพราะว่าตัวนี้เขาทำข้อศอกที่มันขยับได้นะฮะ เดี๋ยวขอถอดให้ดูแบบจะได้ดูกันเลยดีกว่า แต่ถ้าที่ดู speedbuild เมื่อกี้น่าจะเห็นกันอยู่นะ อ่ะ ข้อศอกตรงนี้นี่ขยับได้นะครับ เก็บกลับเข้าไป นี่ ติดกลับคืนไป เมื่อมาอยู่ในมือก็ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะฮะ หัวนี่ก้มเงยอย่างนี้ได้เลยนะครับ แต่ว่าก็อาจจะติดตรงปกคอนะฮะด้านหลัง ตัวผ้าคลุมนะฮะแยกชิ้นในการขยับได้นะครับ ผ้าคลุมแยกชิ้นขยับได้ ชิ้นเกราะไหล่นะครับ ทั้งสองข้างนะครับ ก็ขยับได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ตัวขาก็ขยับได้นะฮะ แต่ว่ามันติดอะ <laughs> ติดไปมานะฮะ ตัวกระโปรงเนี่ยมันก็ขยับได้ตามบนจอยนะฮะ ก็เอาเป็นว่าคุ้มอยู่นะฮะสำหรับตัวนี้นะฮะ และนี่ก็คือภาพรวมนะฮะ บางส่วนนะครับของตัว SDW Hero นะฮะโนบุนางะนะครับ กันดั้มอีเปียนนะครับ อันนี้ยังไม่จบนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปเรามาดู post action ต่างๆนะครับ ของตัวโนบุนางะกันเลยดีกว่าครับ ก็สำหรับเพื่อนๆนะฮะที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่ และยังไม่เคยกดติดตามนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพราะว่าผมจะมีคลิปใหม่ๆ มาให้ดูในกันเกือบทุกๆวันเลยนะครับผมสำหรับตัวนี้นะฮะ SDW Hero นะฮะโนบุนางะกันดั้มอีเปียนได้รับการสนับสนุนนะฮะเปิดกล่องประกอบรีวิวนะฮะจากทางร้าน Gunpla Village ถ้าเพื่อนชอบหรือว่าสนใจมีลิงก์สั่งซื้ออยู่ที่ใต้ล่างคลิปนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ไปดู post action กันเลย